พัฒนาการน้องช้า เนื่องจากเป็นออทิสติก ประเภท7แล้วก็มีภาวะ hyper ร่วมด้วยค่ะ ไม่นิ่ง แล้วก็เขาไม่พูด แฟนหนูโดนรถชนชนแล้วหนีผ่าตัดสมอง2ครั้งค่ะ ในปี 63 แล้วก็ 64 มาเป็นซ้ำคือเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ ที่แกนสมอง
อยากสงสารนะสงสารคนที่ดูแลนี่แหละสงสารมาก
เหนื่อยมากแต่ไงก็ไม่ยอมทิ้งครอบครัวห่วงลูก สงสารลูกสงสารผัว
หนูคิดว่าถ้าหนูไม่สู้แล้วใครจะดูแลเขาหนูคิดว่าไม่มีอะไรที่หนูจะทำไม่ได้ ถ้าใจหนูยังสู้อยู่ แล้วก็ด้วยความรักที่หนูมีให้ลูกหนู และความรักที่หนูมีให้สามี หนูจะสู้เพื่อลูก แล้วก็ ไม่ทิ้งสามี